ฟังค่ะ หลวงพ่อเจ้าข้า ช่วยแผ่เมตตา ลูกหน่อยได้ ไหม ลูกนี้อาภัพอับโชคหรือไร มีรักครั้งใด หัวใจเหมือนไฟ ร้อนรน หลายคน ที่พบ ขอบคุณค่ะ พอเขา ได้สบต้องหนี หลบล่องหน ขอบคุณค่ะ ขว้างทิ้งดังเศษดินข้างถนน น้ำตาร่วงหล่นหาคนรักแท้ไม่มี เข้าวัด ทุกวัน ใส่บาตรทำทานบนบานขอให้โชคดี แต่พี่ยังตามหลอนหลอกย่ำยี วันหยุดพักไม่มี บวชชีดีไหม หลวงพ่อ เจ้าขา ลูกหมดปัญญา เหนื่อยจังหัวใจ สิ้นหวังรักทุกข์ไรสุขวุ่นวาย จึงพร้อมมอบกายหัวใจ ถวาย วัด ลา ขอบคุณค่ะ หลวงพ่อ เจ้าข้า ลูกหมดปัญญา เหนื่อยจังหัวใจ สิ้นหวังรักทุกข์ไร้สุขวุ่นวาย จึงพร้อมมอบกายหัวใจ ถวาย วัด สุดท้ายนี้นะคะหนูขอขอบคุณนะคะ ทีมผู้บริหารนะคะเจ้าพ่อหลักเมืองสวนแตงนะคะ หนูขอบคุณระบบเครื่องเสียงนะคะ A B อะไรนะคะอ๋อระบบเครื่องเสียงดีๆนะคะของทีมผู้ใหญ่โอนะคะ เจ้าของเครื่องเสียงที่หล่อที่สุดในสุพรรณบุรีนะคะ <laughs> อยู่ตรงไหนคะ เป็นพี่ชายคุณครูหนูเองนะคะเป็นพี่ชายของอาจารย์ครูนิวนะคะขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวสวนแตงนะคะและสุพรรณบุรีนะคะแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่นะคะทางช่องทางต่างๆทั่วประเทศนะคะปีหน้าเราเจอกันนะคะวันนี้ต้นข้าวสุปริยานะคะขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ่ายภาพให้พิธีกรทั้งคู่ไม่ได้เหรอคะด้านล่าง
อ๋อ <laughs> พิธีกรก็อยากถ่ายด้วยเหรอคะเนี่ย
ไม่ได้นะคะค่ะ
ได้เลยนะคะยินดีเลยค่ะ
ดีใจมากเลยนะคะจริงๆแล้ววันนี้มีแฟนๆมาแบบตามน้องต้นข้าวมาเยอะมากเลยนะคะ
โอ้เยอะมากเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ
ใครอย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นะครับ
ากถ่ายรูปกับหนูนะคะ
น้องชื่อ สุปริยานามสกุล
เดี๋ยวเชิญนะคะ
เลยนะ
ตาอุดมค่ะ
ตาอุดมนะครับตอนนี้คุณตาอุดมนะครับมาแล้วนะครับวันนี้คณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดดร.ดมโปร่งฟ้าปรบมือต้อนรับนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านมาพร้อมด้วยท่านปลัดเทียรินนะครับปัทมนิรันดร์กุลท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเห็นไหมคนชื่อดมนี่ดังหมดเลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูป ใช่ค่ะเดี๋ยวมีไปถ่ายรูปด้านหน้า
เดี๋ยวน้องนะครับท่านที่จะถ่ายภาพกับน้องนะครับต้นข้าวถ่ายที่หน้าเวทีงิ้วนะครับหน้าเวทีงิ้วท่านนั้นตรงนั้นนะครับต้องขอบคุณนะครับแล้ววันที่22กุมภาพันธ์น้องต้นข้าวก็จะมาแสดงนะครับร่วมกับ อะไรนะวงย้อนยุคนะครับลูกทุ่งแจ็คธนพลนะครับโดยที่งาน
ค่ะ เป็นงานประจำปีค่ะ
22งานประจำปีวันเกิดหลวงพ่อนะครับพระมหาสมบูรณ์สิริปุญโญ และก็งานนะครับบุรพาจารย์ของวัดสวนแตง
ค่ะ
วันที่ 22เมื่อสักครู่นี้กรรมการวัดโรงช้างกำลังติดต่ออยู่นะครับเชื่อว่าน้องคงมาร่วมงานนะครับกับพวกเรานะครับอีกหลายงาน
กุมภาพันธ์ คงจะได้มีโอกาสพบน้องอีกหลายๆครั้งนะคะ
ใช่ครับ ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับโดยเฉพาะท่านที่เป็นแฟนคลับและกรรมการของศาลเจ้าพ่อถ้าจะถ่ายรูปกับน้องนะครับต้นข้าวถ่ายได้ที่หน้าเวทีนะครับหน้าเวทีงิ้วนะครับตรงนั้นและอีกสักครู่นะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับวันนี้มีนะครับการเปียตะเกียงของเจ้าพ่อตะเกียงศักดิ์สิทธิ์ตะเกียงนั้นครับ
หน้าเวที ใช่ค่ะ
คุณสมพงษ์สุทธิพัทรพงศ์นะครับโรงท่อสมพงษ์โลหะแมชชีนนะครับสร้างให้ถวายพ่อมูลค่า 50,000 บาทครับ